ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ C.I.Y นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเมนูง่ายๆค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เมนูที่เราจะมาเสนอเมนูแรกก็คือเมนูกะเพราหมูสับค่ะ เป็นเมนูที่หลายๆคนคงชอบกินนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาบอกวัตถุดิบก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะเราจะทำกะเพราหมูสับใช่ไหมคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือหมูสับนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามตลาดนะคะ ไม่แพงค่ะ อย่างที่สองก็คือเราจะทำกะเพรา ก็ต้องมีใบกะเพราค่ะ ซึ่งกะเพราเนี่ยเราก็สามารถปลูกเองได้ที่บ้านนะคะ โดยที่กะเพราเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการเติบโตเนี่ยประมาณแค่ 30 วันเท่านั้นค่ะ ก็อย่างที่3นะคะ ก็คือพริกค่ะ พริกนี่ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ปลูกเองได้ที่บ้านเหมือนกันค่ะ ก็คือปลูกก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 วันนะคะ เราก็สามารถเด็ดพริกออกมาใช้ทำอาหารได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่4เนี่ยคือเราเป็นคนชอบกินข้าวโพด เราก็เลยจะใส่ข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ ในกะเพราของเราค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบหลักๆนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงอย่างแรกเนี่ยก็คือ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน อย่างที่สองก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ อย่างที่สามก็ซีอิ๊วดำค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือ น้ำตาลนะคะ ส่วนไอ้พวกเนี้ยค่ะ เราก็สามารถหาได้ที่บ้านนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเครื่องปรุงเหล่านี้นะคะ ในเมื่อเรารู้วัตถุดิบกันไปแล้ว แล้วก็รู้เครื่องปรุงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาสู่วิธีการทำกะเพราหมูสับแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกวัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เมื่อกี้ลืมบอก2อย่าง ขั้นแรกนะคะ ก็คือต้องเทน้ำมันเนี่ยใส่ลงไปในกระทะก่อน ก็พอประมาณนะคะ กะเอาว่าหมูสับเท่าไหร่ข้าวโพดเท่าไหร่พริกเท่าไหร่กระเทียมยังไงนะคะ ก็ลองกะเอาอะค่ะเดี๋ยวรอกระทะร้อนนะคะ คืออันเนี้ยเราจะเป็นวิธีที่แบบว่าเราจะพยายามสอนให้คนที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยเขาทำอาหารกินเองที่บ้านได้เพราะมีคน request มานะคะ ว่าอยากได้เมนูที่ทำกินเองได้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ให้กระเทียมมันสุกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มได้กลิ่นกระเทียมแล้ว ถามคนอัดหอมไหมคะ หอมไหมคะ
หอม
<laughs> แค่กระเทียมก็หอมแล้วนะคะ ตอนแรก ก็ผัดให้มันพอเหลืองๆอะค่ะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้มันพอเหลืองๆให้มันมีกลิ่นกระเทียม ทีนี้ต่อไปเราก็ใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ก็รวนๆนะคะ ให้มันสุกให้ทั่วๆนะคะ ตรงนี้ถ้าใช้หมูเยอะก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ในการให้หมูมันสุก นี้เป็นกระทะไฟฟ้านะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานกว่ากระทะแบบเตาแก๊สนิดนึงอะค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆค่ะ ในอยู่คอนโดก็ทำได้ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็รวนไปเรื่อยๆค่ะ พริกกับกระเทียมนี่ก่อนใส่นี่ไม่ใช่โยนลงใส่ลงไปเลยนะคะ เราต้องสับมันก่อนนะคะ อย่างพริกนี่ก็บี้ๆมันแล้วก็สับนะคะ มันจะได้มีแบบกลิ่นของพริกมีความเผ็ดออกมากระเทียมก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่มาถึงโยนลงไปทั้งเม็ดเปลือกเปิกไม่แกะไม่ได้นะคะ นี่หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ ทิ้งมันไว้สักพักหนึ่ง ถ้าถามว่าทำไมตามร้านเขาผัดเร็วกว่า เพราะว่าร้านเขาใช้แก๊สนะคะ แก๊สมันจะไวกว่ากระทะไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ พอหมูเริ่มสุกทีนี้เราก็ใส่ข้าวโพดค่ะ กระทะเล็กไปนิดนึงนะคะ หอมไหมคะ ได้กลิ่นไหมคะคนอัด
หอม
<laughs> ไฟมันไม่ค่อยร้อนเลย อันนี้เราต้องคลุกนิดนึง เดี๋ยวข้าวโพดไม่สุก ข้าวโพดจริงๆนี่มันเป็นผักหรือผลไม้ก็ไม่รู้เนาะ ผักมั้ง ก็จะสุกยากนิดนึง ถ้าทางที่ดีที่อยากให้มันสุกเร็วๆก็เอาข้าวโพดไปต้มก่อนนะคะ กะเพราเนี่ยหลายๆที่มันก็จะผัดแห้งๆ บางที่จะผัดแบบแฉะๆ มีน้ำเยอะๆ อันนี้เราจะผัดกะเพราแบบเรียกว่าอะไร กะเพราจีน กะเพราจีนมีน้ำเยอะๆ คนจีนชอบกินอะไรที่มีน้ำเยอะๆ ราดลงข้าว นี่มีน้ำออกมา นี่เราไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ เป็นน้ำจากหมูสับกับข้าวโพดนะคะ น้ำพวกนี้จะหวานมาก พวกน้ำหมูอะ รสชาติจะเหมือนแบบพวกน้ำต้มกระดูกหมูอะ ทีนี้ พอมัน เริ่มสุก เราก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ ใส่พริกลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย ก็ใส่ แกะไม่ออก แกะยังไงอะ อันนี้ของที่บ้านหมดนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ น้ำไอซอสหอยนางรมอ่ะ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องกลัวเค็ม ถ้าเค็มเราก็เติมน้ำ แล้วต่อไปก็ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ น้ำปลาอีกนิดหน่อย คืออันนี้เราทำแบบว่าหมูน้ำมันเยอะใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้นถึงเราใส่แบบมันเค็มมันก็ยังมีน้ำช่วยเจือจาง นี่เป็นคนชอบทานหวานก็จะใส่หวานนิดนึง
น้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลค่ะ อันนั้นน้ำตาล อันนี้อาจจะยังมองไม่ออกมองยังไม่เหมือนกะเพรา ทำไมกะเพราอะไรหน้าตาเหมือนต้มหมูสับ แป๊บนึงนะคะ เค็มอย่างชิมก่อน มีให้ดูนะคะ เดี๋ยวจริงๆคลิปถัดไปนะคะ เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญเราเนี่ยแอบมองอยู่ข้างนอกค่ะ ลองหันไปดูนะคะ หันไปดูค่ะ แขกรับเชิญเรามองอยู่นะคะ ว่าทำอะไร ขอชิมก่อนนะ ไม่ไว้ใจฝีมือตัวเอง เฮ้ยเค็มอร่อย อันนี้พริกที่เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ มันจะเป็นพริกเม็ดเล็กๆอะค่ะ ซึ่งพริกเม็ดเล็กๆเนี่ยแปลกมากนะคะ คือพริกเม็ดเล็กเนี่ยมันจะเผ็ดมากกว่าพริกเม็ดใหญ่นะคะ แบบตามสำนวนที่เขาแบบว่าเล็กพริกขี้หนูอย่างเงี้ย ต่อมาเราจะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ซึ่งบางคนไม่ต้องใส่ก็ได้แบบแต่เราใส่ให้แบบเพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะ ให้มันแบบดำๆเหมือนตามร้านอาหารอย่างเงี้ย กะเพราของเราใกล้จะสมบูรณ์แล้ว เฮ้ยกลิ่นมันหอมนะ หอมไหม เออหอมเนาะ เราก็คลุกให้มันเข้ากันนะ อย่างที่เราบอกเป็นกะเพราค่ะ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยคือ ใบกะเพราค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพรานี่อย่าใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ารีบใส่เกินไปเนี่ยมันจะเหี่ยว พอเหี่ยวเนี่ย ผัดนานๆมันจะขมแล้วต้องใส่สุดท้ายนะคะ ใส่เหมือนแบบเอาลงไปให้มันได้กลิ่นนะคะ เท่านี้พอเดี๋ยวเยอะ ทีนี้มันจะเป็นหน้าตากะเพราแล้วค่ะ แล้วก็คลุกๆไปนะคะ ให้แบบกลิ่นมันออก เอาหล่น ทำเป็นไม่เห็นนะคะที่หล่น ใส่หมดเลยได้ค่ะ ตอนนี้กลิ่นแบบเป็นกลิ่นกะเพราแล้วนะคะ ถ้าพูดแบบตามที่เขาขายอาหารตามเว็บก็อยากจะพูดบอกว่า อะไรนะอยากให้โทรศัพท์ของคุณคอมพิวเตอร์ของคุณรับกลิ่นได้จังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ยหอมมากอ่ะ ทำเองชมเอง นี่หน้าตาเป็นกะเพราแล้ว อันนี้แบบสีสันมันอาจจะดูไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทานไม่เผ็ด แล้วเราทำให้อาม่ากินด้วย เพราะฉะนั้นแบบเราต้องเน้นแบบว่าไม่เผ็ด ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุด โอกาสสุดท้ายในการชิมค่ะ โอเค รสชาติผ่านแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่จานกันนะคะ ก็ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวไหม้ คลิปแรกนะคะ ก็อย่างที่บอกเราสอนทำเมนูที่สามารถทำได้ตามเขาเรียกว่าอะไรคอนโดบ้านหอพักทำได้ทุกที่นะคะ ส่วนของเนี่ยก็หาได้ง่าย ๆนะคะสำหรับคลิปแรกก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปอร่อยกับกะเพราที่ตัวเองทำก่อนนะคะ พบกับคลิปหน้าของ CLY ได้ใหม่